วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้เลขสวยเลยนะครับ หกทับหก โปรโมชั่นเพียบครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับสำหรับเหลาร้อยหลา วันนี้มีมาฝากกัน ห้า คู่แต่ก่อนอื่นเลยครับ ไปดูทางด้านของเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ผลงานเหลาร้อยหลาครับ บอลเต็งจัดเต็มให้นะครับ ก็เป็นทางด้านของลักเซมเบิร์กครับออกไปเยือน ฝรั่งเศสในการ อุ่นเครื่องนะครับ ก่อนที่ฝรั่งเศสจะ ทำศึกยูโรนะครับ ก็ถือว่าหอมปากหอมคอครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านของฝรั่งเศสครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์คู่นี้เหลาร้อยหลาให้รองที่ลักเซมเบิร์กนะครับราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งก็กินหูมาข้างหนึ่งครับใครได้สามเม็ดเต็มนี่ก็เจ้าไปใครได้สามลูกครึ่งก็ถือว่ากินเต็มจังหนับรับตังกันแบบสบายๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางด้านของฝรั่งเศสครับผมบุกอย่างหนักนะครับแล้วก็ลักเซมเบิร์กสามารถต้านทานได้อยู่ที่สามเม็ดตามที่ได้คาดการไว้วันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับมีมาฝากกันห้าคู่นะครับเตะกันเร็วนะครับ บอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ หยิบยกกันขึ้นมาห้าคู่เนี่ยทีมเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับคู่แรกเนี่ย เป็นอื่นไกลไม่ได้เลยครับทีมชาติไทยครับออกไปเยือนทางด้านของทีมชาติจีนนะครับ ส่งใจส่งแรงส่ง แรงเชียร์นะครับไปที่เมืองจีนละกันนะครับดูทางด้านของไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับคู่สองครับเป็นทางด้านของอินโดนีเซียนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอิรักนะครับคู่นี้เตะกันเร็วนะครับสี่โมงตรงสี่โมงเย็นนะครับ อีกหนึ่งคู่ร่วมกลุ่มกับทีมชาติไทยแล้วก็จีนนะครับเป็นทางด้านของสิงคโปร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเกาหลีใต้เตะกันหนึ่งทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าทางด้านของ สิงคโปร์เนี่ย ปล่อยให้เกาหลีใต้ชนะได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับของทีมชาติไทยหรือไม่งั้นสิงคโปร์เก็บแต้มได้นะครับผลดีกับทีมชาติไทยเยอะเลยครับเพราะว่านัดสุดท้ายในเกาหลีใต้ต้องเจอกับจีนนะครับ อีกหนึ่งคู่ก็ไปกันที่เวียดนามนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของฟิลิปปินส์นะครับหนึ่งทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับพม่าครับวันนี้เจอกับงานหนักเลยนะครับเจอกับญี่ปุ่นครับ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่เองนะครับ ทั้งหมดห้าคู่นะครับวันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด วี พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับทีมชาติไทยของเราครับวันนี้ออกไปเยือนทางด้านของจีนนะครับก่อนเตะเนี่ยโอ้เรียกกันว่า โซเชียลกระหึ่มครับ โต้กันไปโต้กันมาอยู่นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดเก้านัดครับจีนชนะไปห้าครับเสมอหนึ่งไทยชนะได้สามนัดนะครับนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของจีนนะครับบุกมาเยือนที่ราชมังนะครับเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งสมัยทางด้านของมาโน่โพกลิ้งนะครับ คุมทีมอยู่ตอนนั้นเสียดายแทนนะครับนัดนั้นถ้าเสมอได้ก็ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีผลดีกับทีมชาติไทยมากกว่านะครับแต่ก่อนหน้านั้นครับไทยชนะจีนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับปี สองพันสิบเก้า เอเชียนคัพเจอกันก็เป็นทางด้านของจีนครับชนะไป สองหนึ่ง การอุ่นเครื่องนะครับส่วนมากก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับก็มีครั้งหนึ่งที่ไทยไปเยือนจีนสมัย ซิโก้คุมนะครับชนะได้ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับสมัยนั้นนะครับก็ถือว่าเล่นบอลกันได้แบบสวยงามนะครับ ผลงานของเจ้าบ้านจีนก่อนนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มสิงคโปร์ไป สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็มีใบแดงติดมาด้วยนะครับทั้งโดนโทษแบนทั้งตัวเจ็บเพียบครับสำหรับทางด้านของจีนในวันนี้นะครับก่อนหน้านั้นครับ ไปเยือนสิงคโปร์ครับเสมอสองประตูต่อสองนะครับในเอเชียนคัพผลงานไม่ดีนะครับเสมอสองนัดแพ้กาตาร์เจ้าภาพหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็อุ่นเครื่องในแพ้ฮ่องกงไปสองประตูต่อหนึ่งโดนไปถึงสามใบแดงนะครับศึกสายเลือดทีเดียว ทางด้านของทีมชาติไทยกันบ้างครับหก หกนัดหลังก็ถือว่ายังเงียบอยู่นะครับมีชนะในเอเชียนคัพกับคีร์กิสถานแค่นัดเดียวนะครับชนะไป สองศูนย์ นัดล่าสุดแพ้ให้กับเกาหลีใต้ครับ ศูนย์สาม ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนเกาหลีใต้เก็บแต้มสำคัญมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่นเอเชียนคัพเนี่ยตกรอบนะครับ แพ้ให้กับอุซเบกิสถานไปสองประตูต่อหนึ่ง ถือว่าทำผลงานได้ดีครับทีมชาติไทยในเวที อาเซียนในเวทีเอเชียนะครับ ไทยอยู่กลุ่ม ซี นะครับก็เป็นทางด้านของเกาหลีใต้ครับนำเป็นจ่าฝูงมีสิบคะแนนจีนมีเจ็ดไทยมีสี่สิงคโปร์หมดลุ้นไปแล้วนะครับมีแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเลยแค่สองนัดนะครับสำหรับกลุ่มนี้ก่อนที่จะเข้ารอบไปในรอบลีกนะครับ เตะเย่าเยือนกันทั้งหมด สิบทีมนะครับ หรือสิบสองทีมประมาณนี้นะครับ ไทยถ้าชนะวันนี้นะครับขยับขึ้นเท่ากับจีนแต่ประตูได้เสียน้อยกว่านะครับแต่ถ้าแพ้เนี่ยหมดลุ้นกันทีเดียวเลยนะครับต้องชนะเท่านั้นนะครับเพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ย จีนต้องเจอกับเกาหลีใต้นะครับไทยเจอกับสิงคโปร์ถ้าได้หกแต้มเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยแล้วก็ลุ้นให้จีนแพ้เกาหลีใต้เท่านั้นเองไทยก็จะผ่านเข้ารอบต่อไปทันทีนะครับทางด้านของผู้เล่นวันนี้ครับทีมชาติจีนอย่างที่ได้เรียนไปนะครับขาดตัวเจ็บหลายคนนะครับแล้วก็ทางด้านของทีมชาติไทยถือว่าเกือบสมบูรณ์นะครับมีถอน ไปหลายคนเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าน่าจะลงตัวนะครับ แล้วก็อาจจะได้ทางด้านของชนาธิปนะครับลงสนามในนัดนี้ก็ต้องติดตามกันอีกทีนึงครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของจีนนะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกน้ำขาว สกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำบวกสิบเท่านั้นเองคู่นี้สามเม็ดน่าจะมีนะครับมันแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าใครเปิดแผลก่อนเลยครับ จีนในบ้านบุกเข้าใส่ไทยแน่นอนครับแล้วก็ไทยตั้งรับรอสวนกลับเนี่ยน่าจะมีโอกาสมากกว่าความเร็วทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสุภโชคนะครับ ทางด้านขวาก็ต้องมาดูว่ามิเคลสันนะครับหายเจ็บกลับมาทันหรือไม่นะครับที่เหลือก็อยู่ครบครับหน้าเป้าก็น่าจะเป็นทางด้านของสุภชัยใจเด็ดนะครับสำรองเราก็มีทีเด็ดอีกหลายคนคู่นี้ก็ยังมองว่าต่อมาขาดขาดแบบนี้ครับสวยๆเลยนะครับสำหรับจีนให้น้ำขาวท่วมๆด้วยนะครับเกือบน้ำลบสิบทีเดียว ราคาปปน้ำไม่ถึงน้ำบวกสิบนะครับ ศูนย์จุดหกห้า เท่านั้นคู่นี้ขอคิดก่อนละกันนะครับ ใครอยากรู้ว่าเหลาร้อยหลาไปฝั่งไหนนะครับตามติดกันได้ที่ แอดไซน์ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับมารับกันได้ทีเดียวว่าวันนี้ เหลาร้อยหลาจะไปจีนหรือจะไปไทยนะครับ ทักกันเข้ามาได้ครับสอบถามกันได้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเตะๆกันเร็วนะครับคู่นี้เตะกันสี่โมงเย็นเลยทีเดียวนะครับอินโดนีเซียครับอินาวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอิรักนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในเอเชียนคัพอิรักชนะไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ที่เหลือเจอกันห้านัดเนี่ยอิรักชนะหมดนะครับห้านัดเลยนะครับมีชนะ ลูกเดียวแค่นัดเดียวนะครับในปี สองพันสิบสาม อิรักชนะอินโดไป หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยเป็นทางด้านของอิรักนะครับยิงไม่ต่ำกว่าสองเม็ดนะครับ สองศูนย์ ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง หกศูนย์ เลยนะครับ แต่ผลงานอินโดช่วงหลังฟอร์มดีนะครับ หกนัดหลังครับอินโดนีเซียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับทางด้านของแทนซาเนียนะครับเสมอไป ศูนย์ศูนย์ ในทางด้านของ World Cup Qualify รอบคัดเลือกของบอลโลกเนี่ยอินโดนีเซียชนะเวียดนามได้ทั้งไปและกลับนะครับเกมศูนย์ด้วยนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเวียดนามเนี่ยชนะได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเวียดนามไป หนึ่งศูนย์ ในเอเชียนคัพครับผลงานก็ถือว่าดูดีนะครับชนะเวียดนามนะครับย้ำแค้นแล้วย้ำแค้นอีกนะครับสำหรับอินโด แพ้ออสเตรเลียแพ้ญี่ปุ่นแต่ก็ยังเข้ารอบอยู่นะครับ ก็ถือว่า มีลุ้นครับสำหรับอินโดนีเซียนะครับในช่วงนี้ทางด้านของอิรักบ้างนะครับ ก็ยังเป็นทีมใหญ่ของเอเชียอยู่นะครับ ผลงานใน การคัดเลือกนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปถึง ห้าศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะฟิลิปปินส์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ในเอเชียนคัพครับตกรอบแพ้จอร์แดน สองสาม แบบพลิกล็อกเลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย ชนะเวียดนามครับ สามสอง ชนะญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับ สองหนึ่ง ชนะอินโดนีเซียไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับหกนัด ชนะห้าครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนัดที่ตกรอบเอเชียนคัพนะครับ กลุ่มนี้กลุ่ม F นะครับอิรักอยู่อันดับหนึ่งครับมี สิบสอง คะแนนเข้ารอบน่าจะเป็นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถ้าด้านนี้เสมออินโดก็ถือว่าเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยังลุ้นอยู่นะครับแต่อิรักเนี่ยสิบสอง คะแนนเต็มนะครับ เสียแค่ประตูเดียวยิงได้ สิบสอง ประตูอินโดนีเซียยังมีลุ้นอยู่นะครับ อันดับสองห่างจากเวียดนามเนี่ยสี่คะแนนนะครับถ้านัดนี้ชนะสามแต้มเต็มเนี่ยก็ถือว่าเข้ารอบไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอถึงนัดสุดท้ายถ้านัดนี้แพ้หรือเสมอเนี่ย อาจจะต้องรอถึงนัดสุดท้ายนะครับถ้าเวียดนามชนะในวันนี้นะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของอิรักครับเปิดต่อมาครึ่งลูกน้ำไม่เต็มนะครับให้แค่ ศูนย์จุดเก้าหก เท่านั้นสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำเต็ม มีราคาเดียวเท่านั้นครับอินโดนีเซียอยู่ที่น้ำขาวนะครับคู่นี้เนี่ย ยังแอบหวั่นๆใจอยู่นะครับแต่ใจรักอินเหนาเหรอครับเพราะว่าเล่นในบ้านนะครับก็ถือว่ามันแน่นอนครับอิรักมาเจออิเหนาในบ้านยากเขียวยากพอสมควรนะครับแต่น้ำมันให้มาเนี่ยน้ำไม่เต็มนะครับสำหรับอิรัก แต่อินโดนีเซียให้น้ำขาวเลยมันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นเองก็ยังเชื่อว่าวันนี้ครับอินโดน่าจะเก็บกินได้นะครับหนึ่งแต้ม ถือว่าสำคัญนะครับสำหรับอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นคู่นี้รองไปครับอินโดนีเซียครับราคาครึ่งลูกเตะกันเร็วนะครับสี่โมงเย็นจัดไปครับไปอีกหนึ่งคู่ครับร่วมกลุ่มกับจีนและไทยนะครับเป็นทางด้านของสิงคโปร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเกาหลีใต้นะครับคู่นี้ เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งนะครับก็เล่นในบ้านของเกาหลีใต้ในรอบ qualify นี้ร่วมกลุ่มกันนะครับก็เป็นทางด้านของเกาหลีใต้ครับชนะไปถึง ห้าศูนย์ สิงคโปร์เรียกว่าเก็บกินได้อยู่นะครับเพราะว่าสิงคโปร์รองไปที่ห้าลูกควบได้มาครึ่งหนึ่งนะครับผลงานของสิงคโปร์ครับช่วงหลังก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับในคัดเลือกบอลโลกเนี่ยผ่านกวมมานะครับแล้วก็มาเล่นรอบแบ่งกลุ่ม ในรอบแบ่งกลุ่มทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอกับจีนนะครับนัดล่าสุดบุกไปแพ้จีน สี่หนึ่ง ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอจีน สองสอง นะครับแพ้ไทย หนึ่งสาม แพ้เกาหลีใต้ไป ห้าศูนย์ นะครับ ผลงานใน เกมเอเชียก็ถือว่ายังไม่ถึงนะครับทางด้านของเกาหลีใต้บ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดชนะไทยไป สามศูนย์ ครับ ก่อนหน้านั้นเสมอไทยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านถือว่าเสียหายครับแต้มหล่นมือไปในเอเชียนคัพเนี่ยตกรอบแพ้จอร์แดนนะครับสองประตูต่อศูนย์ที่เหลือก็ฟอร์มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับในเอเชียนคัพนะครับเสมอสามนัดติดเสมอมาเลในนัดสุดท้ายเอเชียนคัพนะครับ สามสาม เสมอซาอุแล้วก็ชนะจุดโทษไปนะครับแล้วก็เสมอออสเตรเลียในเวลาเอาชนะในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีต่อเวลาพิเศษไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ดีขึ้นดีวันดีคืนครับสำหรับทางด้านของเกาหลีใต้โอกาสเข้ารอบก็ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนัดนี้ถ้าชนะครับเข้ารอบแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองนะครับประตูได้เสียก็เหลือๆครับบวกสิบสองเสียแค่ประตูเดียวนะครับเป็นจ่าฝูงสิงคโปร์ไม่มีลุ้นแล้วนะครับมีแค่หนึ่งคะแนนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในรอบแบ่งกลุ่มนี้นะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเกาหลีใต้ครับเปิดต่อมาสี่เม็ดเต็มเลยครับโอ้โหไกลมากนะครับสกอร์สูงสี่ลูกครึ่งควบห้าครับน้ำล้นๆเลยนะครับราคาเดียวเท่านั้นคู่นี้ก็ยังมองว่าเกาหลีใต้ครับ ถ้ารักษามาตรฐานทีมได้นะครับก็ถือว่าสี่ลูกเหลือนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยยังติดประมาทอยู่นะครับใช้สำรองลงแล้วก็ เล่น โหมเกมบุกเข้าใส่พักสนามบุกต่อบอลกันไปต่อบอลกันมาเน้นผลชนะก็อาจจะไม่ถึงสี่เม็ดแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้เกาหลี ห้าศูนย์ น่าจะมีครับให้ต่อที่เกาหลีครับราคาสี่เม็ดเต็มน้ำเกือบเต็มครับจัดไปครับ ไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับ บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานี่เองครับเวียดนามครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฟิลิปปินส์นะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดแปดนัดเวียดนามชนะไปถึงหกครับ ฟิลิปปินส์ชนะได้สอง ห้านัดหลังหกนัดหลังเนี่ยเวียดนามทั้งนั้นนะครับนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของเวียดนามบุกไปเยือนชนะได้ สองศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับเวียดนามชนะได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สี่สอง นะครับใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เนี่ยก็ถือว่าเวียดนามครับ ชนะแล้วก็ทำสกอร์สูงได้ตลอดนะครับสำหรับเวียดนามกับฟิลิปปินส์สนุกครับคู่นี้ ผลงานของเวียดนามกันบ้างครับหกนัดหลังไม่ค่อยดีนะครับแพ้รวดเลยนัดล่าสุดแพ้อินโดคาบ้านเนี่ย ศูนย์สาม ก่อนหน้านั้นไปเยือนอินโดก็แพ้ไป ศูนย์หนึ่ง ในเอเชียนคัพเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มนะครับแพ้รวดครับแพ้อิรัก สามสอง แพ้อินโดนีเซีย หนึ่งศูนย์ แพ้ญี่ปุ่น สี่ ประตูต่อสองนะครับก็ถือว่าได้ประตูปลอบใจมานะครับยิงไปทั้งหมดสี่ลูกนะครับในเอเชียนคัพผลงานทางด้านของฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับผลงานหกนัดหลังเนี่ย ก็ยังมีดีอยู่นะครับ ส่วนมากก็บุกไปแพ้อิรักครับนัดล่าสุดที่เกมเยือนนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนี้ แล้วก็นัดล่าสุดก็แพ้อิรักครับคาบ้านไป ศูนย์ห้า เสมออินโดนีเซียในบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้เวียดนาม ศูนย์สอง นะครับสำหรับฟิลิปปินส์ในการคัดเลือกบอลโลกนะครับ ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็ไปเยือนบาเลนนะครับแพ้ไป ศูนย์หนึ่ง กลุ่มนี้ก็ร่วมกลุ่มกับทางด้านของอิรักแล้วก็อินโดนีเซียนะครับทางด้านของเวียดนามยังมีลุ้นอยู่นะครับถ้าวันนี้เก็บสามแต้มได้คะแนนเท่ากับอินโดลุ้นให้อินโดแพ้อิรักเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันที่นัดสุดท้ายว่าใครจะได้เป็นอันดับที่สองนะครับ ฟิลิปปินส์หมดลุ้นไปแล้วนะครับวันนี้เล่นเพื่อศักดิ์ศรีแล้วก็เล่นให้เต็มที่เท่านั้นเองครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเวียดนามนะครับเปิดแพงเลยครับลูกควบลูกครึ่งน้ำไม่ถึงน้ำขาวนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเอง ราคาลูกครึ่งเนี่ยน้ำล้นนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามน้ำเต็มสองลูกครึ่งน้ำไม่ถึงน้ำขาวนะครับสูงคู่นี้สามเม็ดน่าจะมีครับเปิดมาแรงขนาดนี้นะครับสำหรับเวียดนามหลังจากที่ฟอร์มย่ำแย่ไปเยอะแต่ก็ยิงได้เยอะนะครับผลเสียอยู่ที่กองหลังเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เล่นกันผิดพลาดค่อนข้างที่จะบ่อย คู่นี้ก็ยังมองว่าเวียดนามครับในบ้านมีลุ้นแบบนี้ครับเต็มสนามแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ เน้นเสียงเชียร์ครับให้ต่อที่เวียดนามครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับจัดไปครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของพม่าครับ เปิดบ้านรับการเยือนของญี่ปุ่นนะครับคู่นี้อาจจะย้ายไปเตะสนามกลางนะครับ เพราะว่าเนื่องจากความปลอดภัยแหละครับไม่ค่อยจะเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับในสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับคู่นี้เจอกันมาสามนัดนะครับพม่ายังยิงญี่ปุ่นไม่ได้แล้วก็โดนไปถึงสิบเจ็ดประตูนะครับนัดล่าสุดที่พม่าเป็นเจ้าบ้านเนี่ยแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์สอง ครับถือว่ามีลุ้นนะครับก่อนหน้านั้นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยชนะพม่าได้ ห้าศูนย์ นะครับนัดล่าสุดที่เตะ ใน บ้านของญี่ปุ่นนะครับก่อนหน้านั้นชนะได้ถึงสิบประตูต่อศูนย์เลยนะครับ ท่วมๆเลยนะครับสำหรับญี่ปุ่นผลงานของพม่านะครับหกนัดหลังมีชนะด้วยนะครับชนะมาเก๊านะครับแล้วก็ผ่านเข้ามาสู่รอบ แบ่งกลุ่มนะครับชนะมาเก๊า ห้าหนึ่ง ในบ้านนะครับแล้วก็บุกไปเสมอมาเก๊า ศูนย์ศูนย์ ผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนซีเรียนะครับแพ้ไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอซีเรียได้นะครับในบ้าน หนึ่งหนึ่ง แพ้เกาหลีเหนือ หกหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ญี่ปุ่นไปห้าประตูต่อศูนย์ ยังห่างไกลอยู่นะครับสำหรับชื่อชั้น พม่ากับญี่ปุ่นนะครับผลงานของญี่ปุ่นนะครับในเอเชียนคัพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ใน คัดเลือกบอลโลกนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องครับนัดล่าสุดเอาชนะเกาหลีเหนือไปได้ครับในเกมเยือนใน ศูนย์สาม ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเกาหลีเหนือไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเอเชียนคัพเนี่ยตกรอบแพ้อิหร่านไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะบาเลนนะครับชนะอินโดแพ้อิรักนะครับสำหรับญี่ปุ่นเกือบพังครับในเอเชียนคัพ สำหรับราคานะครับคู่นี้เนี่ยเปิดราคามาญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับห้าเม็ดเต็มน้ำเต็มด้วยนะครับสูงอยู่ที่หกเม็ดเต็มน้ำล้นๆเหลือๆเลย คู่นี้ยังมองว่าทางด้านของญี่ปุ่นน่าจะเน้นผลมากกว่านะครับในตารางคะแนนก็นำโด่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังมองว่าญี่ปุ่นนะครับรอราคากันสักนิดนึงให้บอลเตะสักหน่อยแล้วก็กดสดก็ได้ครับสี่ลูกครึ่งก็น่าจะได้นะครับห้าเม็ดมีแน่ครับให้ต่อที่ญี่ปุ่นครับราคาห้าเม็ดเต็มครับหรือรอราคาลงสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมดห้าคู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของ จีนแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับคู่นี้ขอรอดูราคารอดูท่าทีแล้วก็รอประกาศสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันมาแบบครบๆก่อนละกันนะครับแล้วก็จะกดกันให้ใน ไลน์แอดนะครับที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับใครอยากตามเหลา วันนี้เนี่ยเข้ามา สี่วันติดนะครับตั้งแต่เปิด เดือนใหม่มานี่ยังไม่ผิดเลยนะครับสำหรับเหลาร้อยหลาก็มาตามกันได้นะครับที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ ทักทายกันมาได้คอมเมนต์กันมาได้วันนี้ทีมชาติไทย จะยังไงดีจะเอาใครลงจะเล่นแผนไหนนะครับชอบยังไงก็ทักทายกันมาได้นะครับคู่สองครับอินโดอิรักคู่นี้ รองที่อินโดละกันนะครับในบ้านเหนียวแน่นอนครับสี่โมงเย็นนะครับเตะกันเร็วกดก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรอเหลากดกันได้เลยครับอินเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของสิงคโปร์เกาหลีใต้ครับสิงคโปร์ถ้าระถ้าเล่นในบ้านแบบนี้เจอเกาหลีใต้รักษามาตรฐานทีมได้ดีเนี่ยก็ถือว่า กำไรของสิงคโปร์เลยครับเจอประสบการณ์นักเตะระดับโลกหลายคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าเกาหลีใต้ครับน่าจะขาดได้ครับ คู่ต่อไปครับเวียดนามฟิลิปปินส์นะครับราคาแปลกแล้วก็แพงเหลือเกินสำหรับเวียดนามครับลูกควบลูกครึ่งเลยแต่ก็ยังมองว่า เวียดนามกับฟิลิปปินส์เนี่ยแพ้ทางกันอยู่นะครับเวียดนามทั้งนั้นเลยช่วงหลังนะครับ ให้ต่อที่เวียดนามครับวันนี้ราคาลูกควบนะครับหรือเม็ดเต็มรอลุ้นกันที่เม็ดที่สองครับ คู่สุดท้ายครับพม่าญี่ปุ่นนะครับห่างชั้นกันอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าญี่ปุ่นจะหยุดยิงหรือไม่นะครับก็ยังเชื่อว่าญี่ปุ่นครับน่าจะทะลวงไส้ได้นะครับให้ต่อที่ญี่ปุ่นครับสี่ลูกครึ่งถึงห้าลูกนะครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเหลาร้อยหลาใน YouTube Channel นะครับหรือว่าใครไม่มีเวลาที่จะดูคลิปไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์นะครับสามารถมารับสำเร็จรูปได้ที่เหลาร้อยหลานะครับทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับ แอดกันเข้ามาได้ที่ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปเราเข้าต่อเนื่องครับเดือนนี้มันแน่นอนครับ ยูโรนี้มีเฮครับ รับรองได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี เหลาร้อยหลาทุกท่านนะครับ รับเงินกันทุกวันครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เช่นเคยครับสวัสดีครับ